สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับโซนแนวรับของ SET Index เนี่ยก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แนวแรกที่เราคุยไปเมื่อวานเนี่ยมันคือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับที่ประมาณ หนึ่งสี่หกสี่ นะครับแต่ว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ยมันจะรับไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันปิดที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ วันนี้เราก็เลยตีเส้น up trend ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมัน error เนี่ยนะครับหลุดต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ วันเนี่ยมันมีโอกาสจะ error มาตรงไหนนะครับก็จะเห็นว่าโซนด้านล่างเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง หนึ่งสี่ห้าสาม แถวนี้นะครับก็จะเป็นกรอบล่างของ up trend channel นะครับคือถ้าเกิดยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งสี่ห้าสาม เนี่ยเราจะเห็นว่าภาพใหญ่เนี่ยที่มันย่อลงมาเนี่ยถึงจะลงมา สี่ วันเนี่ย มันก็ยังเป็นลักษณะของ sideway up อยู่นะครับดังนั้นเวลาถอยลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการหาจังหวะซื้อแหละนะครับแต่ก็อย่างที่คุยไปว่าพยายามซื้อแบบสะสมมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการย่อแล้วขึ้นเร็วนะครับเหตุผลที่มองว่าไม่ได้เป็นการย่อแล้วขึ้นเร็วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็น exhaustion gap ที่ด้านบนนะครับคือเวลามันเกิด exhaustion gap เนี่ย แล้วมันเวลามันย่อมาถึงแนวรับเนี่ยแล้วมันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะทำ new high เร็วถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดมันมันทำ new high เร็วเนี่ยเราคงไม่เรียกมันเป็น exhaustion gap หรอกนะครับดังนั้นเวลารอบเนี้ยลงมาแตะตามแนวรับเวลา rebound ขึ้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปรีบหวังการทำ new high เร็วนะเพื่อให้มองว่าเป็นการแบบ rebound สั้นๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูในตัวของ Market Breadth บ้างนะครับสำหรับตัวของ Market Breadth เนี่ยแน่นอนว่าเมื่อวานปรับตัวลงเนี่ย New Low มันก็ต้องคงเยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับล่าสุดขึ้นมาที่ สามสิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่า New Low เนี่ยทำ Higher High เรื่อยๆเลยนะครับเส้นสีส้มเนี่ย ครับ Higher High Higher High Higher High เรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันเดี๋ยวมัน Higher High เยอะไปเนี่ยจริงมันจะเป็นจุดซื้อนะครับสมมุติในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยไอ้ช่วงตลาดตอนเป็น Sideway Down เนี่ยถ้าจำได้เนี่ยไอ้ New Low เวลาเราใช้เนี่ยเราจะใช้ดูเวลามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยลอง mark ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเวลามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเกิดวกรอบของการเกิด technical rebound นะครับดังนั้นตอนนี้ สามสิบแปด ละนะครับคือผมว่าถ้าเกิดลงมาเนี่ย downside มันก็เริ่มน้อยมากแล้วเพราะว่าอีกนิดเดียวเนี่ยก็ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พูดภาพรวมตลาดแล้วเรามาดูตัวของ sector rotation ด้วยเลยแล้วกันนะครับจะเห็นว่า ตลาดเนี่ยมันก็กระจุกตัวมากจริงๆนะครับจะเห็นว่าหุ้นที่เป็น leading sector เนี่ยก็มีแค่สองกลุ่มนอกนั้นคือ lagging หมดเลยนะครับนอกนั้นคือโดนขายกันกันเละเลยสำหรับตัวกลุ่มอื่นๆนะครับนอกจากพวก ไอ ซี ที หรือพวกตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูเรื่องของ sentiment indicator นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะช่วงหลังเราก็ไม่ได้หยิบตัว sentiment มาให้ดูเท่าไหร่นะครับ สำหรับ sentiment วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาดูตัวของรายย่อยแล้วกันนะครับเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับช่วงเนี้ยนะครับสมมติว่ามันมีรอบ rebound อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหตุผลหนึ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้แบบ rebound แล้วทำ new high เนื่องจากว่าตอนเนี้ยนะครับ ตัวของรายย่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ bull มากนะครับจะเห็นว่า ตัว รอบล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยรายย่อยก็เข้าสู่โซน bullish แล้วนะครับแล้วก็ ยี่สิบสองก็ bull เรื่อยๆนะครับยี่สิบสี่ก็ยัง bull อยู่นะครับอันนี้คือเซ็ตนะครับ ในตัวของ future เนี่ยก็ภาพคล้ายๆกันก็จะเห็นว่าตัวของรายย่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ bullish นะครับจะเห็นว่ารายย่อยก็เข้าสู่เขต bullish อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นตัวของรายย่อยเนี่ย bullish ทั้งใน Set Index แล้วก็ bullish ทั้งใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับซึ่งมันก็เป็นเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อภาพของการฟื้นตัวก็เลยทำให้เรามองว่าเวลามันฟื้นเนี่ยมันจะเป็นการฟื้นแบบจำกัดนะครับ เรามาที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future เนี่ย หลังจากที่เราปิด short ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มารอหาจังหวะในการเปิด long แล้วแหละนะครับสำหรับแนวที่ผมรอในการเปิด long เนี่ยก็คือแถวประมาณ เก้าสามศูนย์ นะครับ เก้าสามศูนย์ เนี่ยมันคือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับจะเห็นว่ารอบที่แล้วตอนลงมาแตะ เก้าสามศูนย์ เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับดังนั้นรอบนี้เนี่ยเรามองว่า เก้าสามศูนย์ เนี่ยที่เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันคงมี action บางอย่างเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดลงมาที่ เก้าสามศูนย์ แล้วมี candle กลับตัวเนี่ยก็จะเป็นจังหวะเปิด long สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ถัดมาเป็นราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเมื่อวานเนี่ยฟื้นนะครับเมื่อวานเนี่ยฟื้นแต่ว่าสังเกตว่าการฟื้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีแรงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันเจอ candle กลับตัววันที่ยี่สิบสามไปนะครับดังนั้นตัวทองคำเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็น sideway แล้วก็เสี่ยงๆจะพักลงมานิดนึงเดี๋ยวผมขอดู เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึงในตัวของราคา ทองคำว่า เอ็ม เอ ซี ดี เป็นไงบ้างนะครับอ่าเราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย โอเคยังอยู่อยู่เหนือเส้นสัญญาณอยู่แหละนะครับเส้นสีเขียวอยู่เหนือเส้นสีแดงอยู่แต่จะเห็นว่าการขึ้นมาในรอบเนี่ยโมเมนตัมมันก็ก็ต้องยอมรับมันแผ่วลงไปนะครับสมมุติเรามองมองภาพใหญ่ของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มัน มันเริ่มมีการ กดลงมานะครับเริ่มมีการกดลงมาดังนั้นเวลามันกดลงมาเงี้ยปาโมเมนตัมมันเริ่มแผ่วแต่ก็ยังไม่ได้สัญญาณลบอะไรชัดเจนนะครับคือถ้าเกิดมีสัญญาณลบเนี่ยมันจะต้องเกิดการ cross ลงมาก่อนสำหรับตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับดังนั้นช่วงนี้ผมว่าทองคำเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ มาที่ราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก สำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบใน สเมก เนี่ย up trend นะครับคือแนวรับนะครับนี่คือสิ่งที่เราคุยไปต้นสัปดาห์ส่วนเส้น ยี่สิบ มันก็เป็นแนวต้านเหมือนกันก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยถึงมันจะฟื้นนะครับแต่ก็ยังฟื้นได้ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าติดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับช่วงนี้ก็ต้องรอดูตรงนี้ไปก่อนนะครับว่า up trend เนี่ยมันจะหลุดหรือว่ามันจะทะลุผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยคงเห็นความชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิด up trend หลุดเนี่ยน้ำมันก็ลงต่อ แต่ถ้าเกิดเส้น ยี่สิบ เนี่ยเบรกได้นะครับน้ำมันก็พลิกมาเป็นฝั่งขึ้นนะครับ มาที่แนวโน้มของค่าเงินนะครับค่าเงินก็คงไม่ได้ต้องคุยอะไรกันมากนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับค่าเงินบาทเราก็มองว่า ทะลุผ่านแนวต้านที่ สามสิบสามจุดหก ก็มีโอกาสจะขึ้นมาที่ สามสิบสี่ นะครับตัวของค่าเงินเยนนะครับที่เราคุยไปแล้วว่า เส้น สองร้อย เนี่ยเบรกขึ้นมาเนี่ยแต่มันเบรกแล้วมันไป overbought นะครับดังนั้นเส้น สองร้อย มันมีโอกาสจะถอยกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยจะมั่นใจเลยเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยตอนแถวเส้น สองร้อย เรามองว่ามันเป็นจังหวะ short ถูกไหมครับคือเคสในแง่ดีเนี่ยเวลาชนเส้น สองร้อย แล้วมันจะลงต่อได้เร็วเนี่ยปกติมันจะแบบขึ้นไปแล้วไม่ผ่านเส้น สองร้อย ชนปุ๊บ ถอยลงมาเลยนะครับแต่รอบเนี่ยมันกลายว่าชนเส้นสองร้อยมันทะลุผ่านขึ้นไปเนี่ยนะครับดังนั้นเวลามันถอยกลับมาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้องลดลดไซส์ลงบ้างแหละนะแต่เกิดใครไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยก็อาจจะออกมา wait and see ก่อนก็ได้สำหรับตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ส่วนตัวของ ค่าเงินยูโรนะครับเมื่อวานนี้เราก็ให้ดูไปแล้วว่ามันอาจจะมีรอบ rebound ได้บ้างจากตัวของ bullish divergence นะครับก็ rebound ขึ้นมาแต่เราก็ยังไม่ได้มองว่ายูโรจะขึ้นไปไกลนะครับก็คงมองไปที่แนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก่อนสำหรับค่าเงินยูโรดอลลาร์ โอเคก็มาที่หุ้นแนะนำนะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้มันก็คงเล่นได้หลักๆก็จะเป็นสองแบบละ ก็จะเป็นเรื่องของการ break out นะครับกับเรื่องของการ pull back นะครับคือถ้าเกิดใครหวังเรื่องของกำไรเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเรื่องของการ break out แหละนะครับอย่างตอนเมื่อวานเนี่ย หุ้นที่เราเลือกที่เป็นแนว break out เนี่ยก็ถือว่าสวนตลาดได้อย่างตัว auction เนี่ยนะครับที่เป็นการ break สามเหลี่ยมนะครับก็ปรับตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับหรือตัวของ ยูโรนะครับตัวของยูโรก็ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับเมื่อวานนี้เป็นเป็นหุ้นเล็กนะครับที่ฟอร์มเป็น เป็น descending นะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาทั้งคู่เดี๋ยววันนี้เรามีสามเหลี่ยมอีกนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในหุ้นนอกเซ็ตร้อย เอาหุ้นในเซ็ตร้อยก่อนแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยตอนนี้ไม่มีมันไม่มีเรื่องของการ break out ให้เล่นมันจะเป็นลักษณะของการแบบย่อมาตามแนวรับแล้วก็ เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับตัวแรกจะเป็น TTB นะครับเพราะ TTB ก็ถอยมาถึงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เข้าใกล้เขต oversold เรียบร้อยแล้วดังนั้นแถว หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดแปด เนี่ยเป็นจังหวะในการซื้อนะครับ Stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง เป้าหมายคือ หนึ่งจุดแปดห้า แล้วก็ ห หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สำหรับตัวที่สองนะครับตอนนี้ก็ลงมาที่แนวรับหลักละสำหรับตัวของ BJC นะครับ BJC เนี่ยเมื่อวานเนี่ยถอยลงมาแบบรุนแรงมากนะเพราะมันหลุดเส้น ยี่สิบ หลุดมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็พุ่งเข้าหาเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เลยนะครับผมก็มองว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยประมาณ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยก็เป็นแนวรับหลักสำหรับ BJC ละนะครับถ้าใครหาจังหวะสะสมก็ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยซื้อสะสมได้นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดสอง เป้าหมายคือ ยี่สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ สำหรับตัวถัดมาจะเป็นแนวของ mean reversion นะครับก็จะเป็นตัวของ SAPPE นะครับก็เหมือนกับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับที่เราหยิบไปดูว่าตัวของ SAPPE เนี่ยออกจากเขตของ oversold ได้ในตัวของ stochastic นะครับแล้วราคาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆโซนกรอบล่างนะครับ candlestick เมื่อวานเนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะครับเพราะ Set Index มันปิดลบลงมานะครับแต่ว่า SAPPE ก็ปิดเป็นแท่งสีเขียวได้ก็เลยคิดว่ามีโอกาสจะเกิด technical rebound แนวรับ หกสิบหก stop loss ถ้าต่ำกว่า หกสิบสี่จุดสองห้า นะครับเป้าหมายคือ หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ สำหรับตัวของ SAPPE นะครับอ่านี่เราจบหุ้นในเซ็ตร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับเพราะว่า หุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ยเป็นหุ้นที่เราเนี่ยยังพอหวังเรื่องของการ break out ได้นะครับมาไล่แนว break out ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่เป็นแนว break out ตัวแรกคือตัวของ PIN นะครับสำหรับตัวของ PIN เนี่ย pattern ที่เกิดขึ้นคือ symmetrical triangle นะครับเมื่อวานนี้ก็ break ตัว symmetrical triangle ได้แล้วนะครับแนวรับก็คือแนว break ที่ ห้าจุดเก้าห้า เป้าหมายนะครับ หกจุดห้า ที่เป็น high เดิม ถ้าผ่านได้ทีก็ หกจุดแปดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด สำหรับตัวของ PIN นะครับเป็นแนว break สามเหลี่ยมรูปแบบ symmetrical triangle นะครับมาดูสามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็น descending triangle นะครับคือตัวของ enforce secure นะครับสำหรับตัวของ secure เนี่ยฟอร์มเป็นสามเหลี่ยมนะครับรอบที่แล้วทดสอบเส้น สองร้อย วันแล้วไม่ผ่านนะครับแต่ตอนถอยลงมาเนี่ยจะเห็นว่าแนวรับยืนได้ไม่หลุดมันก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมแล้วเมื่อวานเนี่ยเป็นการ break out นะครับเราก็มองว่าการ break out พร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ตัดขึ้นเหนือเส้น signal line ก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ Secure เนี่ยเร่งตัวขึ้นไปได้แต่การขึ้นตอนแรกเนี่ยอาจจะมีแนวต้านที่เส้นสองร้อยก่อนที่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยนะครับถึงจะเปิด upside ขึ้นมาต่อที่ สิบสี่จุดเจ็ด สำหรับตัวของ Secure แนวรับนะครับ สิบสามจุดห้า แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสาม บาทนะครับสำหรับตัวของ Secure โอเคนะครับนี่ก็น่าจะ ครบถ้วนละนะครับสำหรับตัวของ หุ้นที่เราเตรียมมานะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับเราก็มาต่อกันที่ตัวของ คำถามหุ้นนะครับสำหรับคำถามหุ้นตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ ซี บี จี นะครับ สำหรับ ซี บี จี เนี่ยอันนี้แนวรับมันจะเป็นเส้น ยี่สิบละส่วนแนวต้านคงแถว high เดิมนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับมันก็จะเป็นการ ขึ้นที่โมเมนตัมเนี่ยอ่อนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับคือถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ยแถว high เดิมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็ไปเกิด divergence สำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับมาที่ตัวของ True นะครับสำหรับ True เนี่ยผมก็มองพักแหละนะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม ตัวของ True เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วหลังๆเนี่ยมันก็เป็นเป็นตัวของ divergence เกิดขึ้นนะครับผมขอดูใน เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึงแล้วกันสำหรับตัวของ True อ่ะก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็หลังๆก็เริ่มไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะขึ้นละนะครับก็ขึ้นมา ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ยแต่รอบที่แล้วมันเคยขึ้นไป ศูนย์จุดสามเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการฟอร์ม bearish divergence รูปแบบหนึ่งสำหรับตัวของ True นะครับดังนั้นแถวช่วง สิบสอง สิบสองจุดสอง เนี่ยเราก็คงมองเป็นโซนของ แนวต้านนะครับ upside ก็จำกัดละนะครับส่วน ซี พี เอฟ อันนี้เราใช้ภาพเดิมตลอดเลยในช่วงหลังนะครับก็คือว่ามันเป็น uptrend channel นะครับแนะนำว่ารอจังหวะลงมากรอบล่างนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึงจะเริ่มซื้อได้นะครับสำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับ ส่วน ดับเบิลยู เอช เอ นะ ดับเบิลยู เอช เอ ก็พยายามที่จะมีการ break out ขึ้นมานะครับอ่ะก็จริงตอนนี้เราชอบการ break out ในหุ้นนอกเซ็ตร้อยมากกว่านะครับแต่ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย มันก็ถือเป็นการ break out แหละแต่มันก็เป็นการ break out ในของหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับที่ผมไม่ได้ชอบการ break out หุ้นในเซ็ตร้อยมากเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าโอเคมันทำ higher high ได้จริงแต่ว่ามันไม่ได้มี pattern ประกอบการ break out นะครับผมก็เลยคิดว่าการขึ้นเนี่ยมันก็คงมี upside ที่จำกัดนะครับแนวต้านก็แถวประมาณหกบาท ส่วนจุดที่ไม่ควรจะหลุดนะครับเพื่อไม่ให้เสียภาพขาขึ้นเนี่ยคือแถวประมาณ ห้า อ่า ห้าจุดห้าห้า แถวนี้สำหรับตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ มาที่ตัวของ ซี อาร์ ซี นะโอ้ ซี อาร์ ซี ก็ถอยลงมาแรงเหมือนกันนะครับแต่ ซี อาร์ ซี ผมมองภาพโดยรวมเนี่ยคือ sideway นะครับแนวต้าน สามสิบสี่ นะครับส่วนแนวรับประมาณใกล้ๆลง สามสิบจุด เจ็ดห้า นะครับก็ถอยมานิดนึงก็เริ่มจะเป็นแนวรับละสำหรับตัวของ ซี อาร์ ซี นะตอนนี้หุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยผมว่าลงมาใกล้ๆถึงแนวรับแล้วล่ะนะครับเพราะว่า Set Index มันก็ ถอยมา ใกล้แนวรับแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสกายเหมือนเดิมนะครับยังติดเส้น สองร้อยวันอยู่นะครับเส้นยี่สิบเป็นแนวรับย่อยไปก่อนแต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่เนี่ยอาจจะถอยลงมายี่สิบสองนะผมว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้เล่นนะครับเราจะเล่นสกายก็ต่อเมื่อมันกลับมาเบรกเส้นสองร้อยวันได้นะครับ InTouch เราก็เราคิดว่ายังไงก็ต้องขายทำกำไรบ้างแหละนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมัน มันอยู่โซนที่มันค่อนข้างสูงนะเมื่อวานนี้ก็น่าจะคุยไปนิดนึงแล้วว่าโซนบนๆเนี่ยก็ต้องขายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาลงมาใกล้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยค่อยหาจังหวะในการรับใหม่สำหรับตัวของ InTouch นะครับก็มองว่าภาพหลักมันคือ Sideway up แต่ว่ามันเกินกรอบบนไปเยอะนะครับเนี่ยสมมติผมตีเป็น เป็น up trend channel ให้เนี่ยจะเห็นว่าตัว InTouch เนี่ยโหเกินแบบ เกินไปเยอะมากนะครับเกินไปเยอะมากนั้นก็อย่างน้อยก็ต้องกลับมาเข้ามาในกรอบแล้วนะครับก็มองเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยจะเป็นแนวรับนะครับ ส่วนตัวของไทยออยล์นะครับนี้ก็รอไปเลยนะครับมัน มันทำ new low นะครับ ถ้าเราจะประเมินแนวรับให้ค่าของตัวไทยออยล์เนี่ยก็แถวประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับตรงนี้อาจจะมีรอบ technical rebound บ้างที่กรอบล่างสำหรับ ตัวของไทยออยล์นะครับส่วน เอ โอ ที ก็แนวรับก็แถวประมาณเส้นสองร้อยวันแหละนะครับอาจจะมีการหลุดแบบ error บ้างนะครับแต่โดยรวมผมว่าแถวเนี้ยน่าจะเริ่มเห็นการเริ่มยืนได้ละสำหรับตัวของ เอ โอ ที นะครับ ส่วนตัวของปตทสผจริงเราก็แนะนำรับไปแล้วนะครับตั้งแต่ ช่วงนี้แล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดมีอยู่ก็ถือต่อถ้าไม่มีเนี่ยผมว่าก็เก็งกำไรได้เพราะว่าตอนนี้ก็ อาร์ เอส ไอ มันก็ลงมาจนเขต oversold ละนะครับดังนั้นก็มีโอกาสจะ rebound ได้นะครับ สำหรับตัวของ ซี พี Extra จ่อหลุดสามสิบสามถือว่าเป็นการ break out หลอกไหมไม่นะครับคือไอ้ ซี พี Extra เนี่ยที่เราคุยเนี่ยอันนี้มันคือ break out แบบ invert head and shoulder แบบภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่คือถ้ามันจะเป็นการ break out หลอกเนี่ยมันจะไม่ใช่สามสิบสามละมันต้องแบบโหนู่นเลยนะครับประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า อะไรเงี้ยถึงจะเป็นแบบเป็นการ break out หลอกสำหรับตัวของ ซี พี Extra นะครับ ส่วน เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี ก็ ซึมลงมานะครับคือช่วงนี้ผมว่าก็ซึมมาหาฐานแหละนะครับแนวรับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับส่วนแนวต้านก็ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง ยี่สิบแปด นะครับก็เริ่มมองเป็นกรอบล่างละสำหรับตัวของ เอส ซี จี พี นะครับ มาที่ตัวของ Inset นะครับ Inset โอ้ก็ Inset ยังมีการ ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับแต่ตัวนี้มันมันไม่ทันนิดนึงเพราะว่า จริงตัวนี้ก็มี pattern แหละนะครับ pattern มันก็เป็นเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการ break out แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเบรกตรงสามบาทนะครับนี่มัน สามจุดสองสอง แล้วผมก็เลยคิดว่า ไปไล่ตามเนี่ยก็ช้าไปเพราะว่าจุดเบรกจุดซื้อเนี่ยมันควรประมาณสามบาทแล้ว stop loss ต้องวางไว้แบบ สองจุดเก้า อย่างเงี้ยเป้าหมายก็ สามจุดสี่ นะครับสำหรับตัวของ Inset นะครับ ส่วน จี ซี ก็ถือไปก่อนแหละนะครับคือเวลาลงมาลึกๆลงมาแรงๆเนี่ยตอนนี้ อาร์ เอส ไอ มันก็ oversold ละเราคงต้องรอจังหวะ rebound สำหรับตัวของ พี ที จี ซี นะครับถ้าติดอยู่ก็รอ rebound แล้วก็ค่อยขายนะครับ ส่วนตัวของ ไอ ที ซี นะครับแบบ ไอ ที ซี เนี่ย เอ่อตอนนี้นะครับมันก็ย่อลงมาแต่ว่า ยังไม่ถึงแนวรับนะผมว่าก็ยังเล่นไม่ได้นะครับก็ แนวรับของ ไอ ที ซี เนี่ย ประมาณนี้นะครับประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ด เส้น ยี่สิบ วันถ้าเกิดถึงค่อยรับนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านใช้แบบนี้ไปนะครับเราก็ทำเป็น channel เนี้ยขึ้นไปก็จะได้ channel ประมาณด้านบนเนี่ยใกล้ๆตรง ยี่สิบเจ็ด สำหรับ ไอ ที ซี นะครับ TTB คุยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ จี พี เอส ซี นะครับ จี พี เอส ซี ก็โอ้โหเมื่อวานเนี่ยหลุดแนวรับแบบ ลงมารุนแรงมากนะครับกลายว่าแนวรับของ จี พี เอส ซี เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นแนวต้าน ประมาณใกล้ สี่สิบหก เนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ ส่วนจุดที่มันเคยเบรกมารอบก่อนแล้วมันขึ้นแรงๆเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่สำหรับ จี พี เอส ซี แนวรับ สี่สิบสองจุดห้า นะครับดังนั้นหุ้นที่แบบลงมาแรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราขายไม่ทันตอนหลุดแนวรับเนี่ยยังไงก็ต้องถือต่อไว้ก่อนนะครับส่วนคนไม่มีนะครับเวลาลงมาถึงแนวรับก็ค่อยหาจังหวะในการเข้าไปรับตามแนวรับใหม่นะครับ ส่วนตัวของ F Smart นะครับ F Smart เอ่อเรามีการคุยไปต้นสัปดาห์นะครับคาดหวังว่าจะเบรกเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้แต่เหมือนว่าจะเบรกไม่ไหวนะครับแล้วก็ถอยกลับลงมาถ้าเกิดหลุดเนี่ยต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด นะครับก็ต้องยอม stop loss สำหรับตัวของ F Smart นะครับ สำหรับลาดกรุ๊ปตอนนี้ย่อมานะครับก็คงยังไม่ใช่ถึงแนวรับนะสำหรับลาดกรุ๊ปเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ค่อนข้างจะชอบมากแหละตอนนี้มันมีการเบรกผ่านเส้นสองร้อยนะครับแล้วมี pattern เป็นพวก ascending อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนี้ยเรามองว่าช่วงหลังเนี่ยมันมีโมเมนตัมที่แผ่วละดังนั้นผมว่าก็ไม่ได้รีบ หน้าเข้าไปรับสำหรับตัวของลาดกรุ๊ปนะครับก็ต้องรอจังหวะให้มันถอยลงมาลึกกว่านี้หน่อยนะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ยจุดแรกเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับก็คงต้องรอการย่อลงมาก่อนนะครับ สำหรับ ซี พี โอ นะครับตัวนี้มันเจอไป เป็น false break นะครับตอนนี้มัน break out ไปก็เห็นภาพชัดแหละว่ามันเบรกแล้วโมเมนตัมมันไม่ได้นะครับ ซี พี โอ ก็เลยย่อลงมาแรงนะครับแต่ถามว่าใกล้ถึงแนวรับแล้วหรือยังนะครับก็เริ่ม เริ่มใกล้ถึงแล้วนะครับแถวประมาณ ช่วงแกลบเดิมเนี่ย หกสิบสามจุดห้า นะครับสำหรับ ซี พี โอ ก็แนวรับประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยก็ลงมาเนี่ย ใกล้ถึงแนวรับหมดละนะครับเริ่มใกล้ถึงแนวรับหมดแล้วนะครับ ส่วนเส้นของผมเนี่ยเป็นเส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยนะผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับใช้มา ห้าหก ปีแล้วนะครับ สำหรับตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับแนวรับก็คือเส้นสองร้อยเหมือนกันก็แถวประมาณยี่สิบแปดนะครับถ้าถอยมาก็เป็นจังหวะรับได้ส่วนแนวต้านก็จะเป็นเส้นยี่สิบนะครับประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า คือช่วงนี้นะครับอาจจะใช้เรื่องของเส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยเป็นแนวรับแนวต้านคร่าวๆได้นะครับเส้นสองร้อยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับส่วนเส้นยี่สิบจะทำหน้าที่เป็นตัวของแนวต้านนะครับ ฮาน่าควรถัวไหมก็ยังไม่ควรนะครับเพราะฮาน่าก็ยังมีความเสี่ยงต่อการที่จะปรับตัวลงนะครับ ส่วน แอล พี เอฟ นะครับตัว แอล พี เอฟ ก็คงมองได้แค่ sideway แหละนะครับประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ก็เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แถวประมาณใกล้ๆตรง หนึ่งจุดสี่ สิบสี่จุดสอง นะครับ สิบสามจุดห้า เนี่ยคือแนวรับ สิบสี่จุดสอง ถึง สิบสี่จุดห้า เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านก็คงมองได้แค่ sideway นะครับ ส่วน ซี เค พี นะครับอย่าเพิ่งไปรับเลยนะครับเพราะว่ามันมันหลุดลงมาแรงมากนะต่ำเส้นสองร้อยลงมาแถว low เดิมนะครับก็ต้องมาดูก่อนว่า low เดิมจะรับอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงที่มันจะรับไม่อยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ยังไม่ควรเข้าไปรับนะครับก็แนะนำว่าให้รอดูไปก่อนเลยนะครับ ส่วนบ้านปูนะครับก็อันนี้ก็ลงมาแรงเหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าบ้านปูก็ เริ่มลงมาในถึงถึงจุดที่ว่าอาจจะพอลุ้น rebound ได้แล้วล่ะนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมว่าช่วงนี้เวลา rebound เนี่ย มันคงไม่ได้ rebound แล้วไปไปไหนไกลนะครับคือเส้น downtrend เนี่ยคงขวางแถว หกจุดห้า นะครับแต่แนวรับก็ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง เนี่ยอาจจะมี rebound สั้นๆสำหรับตัวของ บ้านปูนะครับ จี พี เอส ซี ก็ไม่ได้ cut อยู่แล้วนะครับ โอเคถัดมามาที่ตัวของ ที ยู นะครับเดี๋ยวขออีกสามตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับกับ ที ยู ก็ พยายามจะกลับมายืนเส้นสองร้อยวันนะครับถามว่าพอซื้อเก็งกำไรได้ไหมก็พอซื้อได้แหละแต่ถ้าเอาชัวร์นะครับเราอาจจะรอเส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยให้มันมีการเกิด Golden Cross ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก่อนสำหรับตัวของ ที ยู นะครับ ส่วน Asian นะครับ Asian ก็ เอ่อเราอาจจะมองเป็น pattern สามเหลี่ยมได้นะครับสำหรับตัว Asian เนี่ย ก็ถือเป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ Symmetrical Triangle form มาตั้งแต่ มิถุนายนนะครับก็ สามสี่ เดือนละดังนั้นถ้า Asian break ประมาณ เก้าจุดสามห้า ได้ก็จะเป็นบวกนะครับเป้าหมายด้านบนเนี่ยประมาณสิบบาทถ้าเกิดต่ำกว่า แปดจุดเก้า ก็เป็นจุดในการ stop loss แล้วก็ปิดท้ายด้วย อี เอ นะ อี เอ ก็ไม่ดีนะครับคือ อี เอ ก่อนหน้าเนี่ย มันยังพอเล่นเป็นรอบๆได้ตอนที่มันแตะเส้นยี่สิบวันแล้วไม่หลุดนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเส้นยี่สิบวันก็หลุดไปแล้วนะครับดังนั้นช่วงนี้อยู่ในรอบของการ พักตัวนะครับแล้วแนวรับมันก็ยังไม่ได้ชัดเท่าไหร่สำหรับ อี เอ ก็แนะนำ รอเฉยๆมากกว่านะครับเล่นหุ้นตัวอื่นไปก่อนที่ลงมาใกล้แนวรับนะเพราะตอนนี้หุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยลงมาเริ่มใกล้แนวรับละนะครับก็หาจังหวะในการซื้ออย่างน้อยก็เก็งกำไรสั้นๆได้นะครับสำหรับตัวของพวกหุ้นขนาดใหญ่หุ้นกลางเล็กก็พยายามไปดูเรื่องของการทำสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นการ break out นะครับ วันนี้ก็จบมุมมองเทคนิคประมาณเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ